กระโปรง
ข้าวโพดอยู่นี่
กระโปรงปี
น้องเซนไปให้ลองให้เป็ดกินให้เป็ดกิน <laughs> เป็ดตกใจ เป็ดตกใจ น้องเซนเป็ดตกใจ โยนให้เขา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  ไง เดี๋ยวเขากัดเอานะ
กบ
ตัวอะไรครับ
ไดโน
ตัวอะไรครับ
ตัว
น่าตัวอะไรน้องเซนน่าตัวอะไร ตัวอะไร
น้ำ
ตัวอะไรครับ ตัวอะไรเอ่ย
ไดโนเสาร์กินน้ำอยู่
ไดโนเสาร์กินน้ำอยู่อ่ะโห นี่ไดโนเสาร์กำลังจะลงมาแล้ว
ไดโนเสาร์ว่ายน้ำได้
ใช่ไดโนเสาร์ว่ายน้ำได้ ไปเราไปเดินตรงอื่นกัน อันนั้นไม่มันลูกอันนี้มันกว่า เอามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ค่อยๆค่อยๆก้าวดีๆ หนูดูดีๆดูทางดูไปกับพ่อ
แม่ก็ลงไปรอแล้ว นิด มา นั่งนั่ง ไปเลย
มาเลย <laughs> ดีๆจับดีๆ
จับตรงนี้ไว้จับตรงนี้ไว้จับข้างบนบนไว้ จับนะแม่เยี่ยม อันนี้ค่อยปลอดภัยหน่อย เป็นกระเช้าเลย เดินขยับไปนะ เริ่มเสียวแล้วใช่ไหม เสียวเสียวไส้
จับดีๆนะจับแน่นๆนะ
เสียวไส้เสียวไส้
ได้แมง ได้แมง
อุ้ยเสียวไส้ไหม ชอบไหม ฮะ เอาอีกเปล่า
ไม่เอา
<laughs>
ตอบชัด